สอนกดดูเว็บไซต์ต่างๆ ที่เขาส่งมาทางช่องทางต่างๆ มาให้เราไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok IG Twitter Messenger หรือ Inbox ของเราก็ตาม มีหลายๆ คนบอกว่าห้ามกดห้ามกด เดี๋ยวเขาจะแฮ็กข้อมูลของเรา แต่เราอยากรู้อยากดูอยากเห็นเหลือเกินว่ามันลิงก์นั้นมันคือลิงก์อะไร วันนี้ครูหนึ่งมีวิธีกดลิงก์เหล่านั้นไม่ให้เขามาแฮ็กข้อมูลเราได้ ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับใครที่ต้องการจะดูเว็บแปลกปลอม เราสงสัยมากๆเลยว่ามันเป็นเว็บเกี่ยวกับอะไรเนื้อหาอะไร มันอาจจะเป็นเว็บดีก็ได้นะครับ ไม่ใช่อาจจะเป็นเว็บแปลกๆ อย่างที่เขาพูดกันก็ได้ ดังนั้นครูหนึ่งมีวิธีที่จะกดดูลิงก์ต่างๆ เหล่านั้น แบบที่เขาไม่สามารถแฮ็กข้อมูลเราได้ครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ครูหนึ่งจะสอนวิธีการดูในมือถือ Android และในมือถือ iPhone แล้วก็ในคอมพิวเตอร์ให้ด้วย เมื่อทราบตามนี้แล้ว เราไปดูในมือถือ Android กันก่อนเลยครับ มือถือ Android สมมุติว่าเราเข้าไปที่ Facebook อยู่แล้วเราไถฟีดอยู่ดีๆ หรือมีคนส่งลิงก์มาให้เรา อย่างเช่น ตัวนี้ครูหนึ่งยกตัวอย่างจากเว็บไซต์ของครูหนึ่งเอง ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ปลอดภัยไม่ได้เป็นอันตรายใดๆทั้งสิ้น เพื่อให้เป็นกลางมากที่สุดไม่ไปกระทบว่าเว็บไซต์ของคนอื่นเขาดังนั้นครูหนึ่งเลยเอาเว็บไซต์ของครูหนึ่งเอง จะเอาให้ดูครับ สมมุติว่าเราเข้ามาที่ Facebook แล้วเราไปเจอลิงก์แบบนี้ครับ ซึ่งลิงก์แบบนี้ไม่มีเนื้อหาอะไรเลยเห็นไหมครับ เราจะต้องกดเข้าไปดูเท่านั้นเราถึงจะเห็นเนื้อหาต่างๆ เหล่านั้นทีนี้สงสัยครับอยากรู้ครับ เราก็มากดตัวนี้ครับแชร์ แล้วไปที่ตัวเลือกเพิ่มเติม มันจะมีคำสั่งคำว่าคัดลอกตัวนี้ครับ ให้เรากดไปที่คัดลอก ลิงก์ตัวนั้นจะถูกคัดลอกเอาไว้แล้วครับทีนี้ให้เรากดปุ่ม Home ออกไปครับ แล้วไปที่ Google Chrome เปิด Google Chrome ขึ้นมาครับ แล้วให้เราไปที่มุมขวาบนครับ เราเห็นจุด 3 จุดอยู่ กดไปที่จุด 3 จุดครับ แล้วเลือกแท็บใหม่ที่ไม่ระบุตัวตน ตัวนี้ครับ แท็บใหม่ที่ไม่ระบุตัวตน กดเข้าไปเลยครับ อันนี้ให้เรามาดูตรงนี้ครับ เขาจะบอกว่าบล็อกคุกกี้ของบุคคลที่ 3 เมื่อเปิดใช้เว็บไซต์ต่างๆ จะใช้คุกกี้ที่ติดตามคุณในอินเทอร์เน็ตไม่ได้ ก็คือโหมดไร้ตัวตนนั่นเองจาก Google อันนี้วิธีการใช้งานหลังจากที่เราทำการคัดลอกลิงก์อย่างที่ครูหนึ่งแนะนำมาแล้ว ทีนี้ให้เรามาแตะตรงนี้ครับ แตะหนึ่งทีให้มันเป็นขีดกระพริบแบบนี้ แล้วกดค้างไว้ แล้วเลือกวาง ลิงก์เว็บไซต์นั้นๆจะมาอยู่ตรงนี้ครับ แล้วให้เรามากดที่คีย์บอร์ดตรงนี้ครับ ไป เขาจะโชว์ลิงก์ให้เราเห็นแบบนี้ ทีนี้มันก็ยังเป็นหน้าคล้ายๆกับใน Facebook ตัวนั้น เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยครับ กดตรงนี้เลย มันก็เปิดลิงก์ตัวนั้นให้เราดูเลยแบบนี้สังเกตแถบยังเป็นสีดำอยู่ก็คือเป็นแถบไร้ตัวตนอยู่สัญลักษณ์เขาจะเป็นรูปหมวกแล้วก็เป็นรูปตาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับทีนี้เราก็สามารถเข้าไปอ่านลิงก์แปลกปลอมต่างๆเหล่านั้นที่เขาห้ามห้ามห้ามนักหนาครับเราก็สามารถเข้าไปดูได้เลยแบบนี้ เสร็จเป็นหนึ่งขั้นตอนแล้วในฝั่งของ Android เราก็ยังอยู่ในที่ Android อยู่นะครับกดออกไปก่อน อันนี้ สำหรับใครที่มีข้อความส่งมาทาง Inbox เราเลยก็คือใน Messenger กดเข้าไปครับที่ Messenger มีเพื่อนส่งเข้ามาเราไม่รู้ว่าเป็นคลิปจากไวรัสหรือเปล่าแต่เราอยากรู้ครับ ก็เหมือนกันครับให้เรามาที่ตรงนี้ แล้วกดค้างไว้ครับ อย่ากดทีเดียวนะครับกดทีเดียวมันจะไปที่ลิงก์เลยนะครับให้กดค้างไว้แล้วจะเจอคำว่าคัดลอกให้เรากดไปที่คัดลอกครับ พอคัดลอกเสร็จปุ๊บนะครับกดออกไป แล้วไปที่ Google Chrome ครับ แล้วกดจุด3จุดอย่างที่คุณหนึ่งบอกไว้เมื่อสักครู่นี้มันจะอยู่ในขอบดำๆแบบนี้แล้วสัญลักษณ์จะเป็นหมวกอย่างนี้นะครับ ให้เราแตะตรงนี้ครับแล้วมันเป็นว่างเปล่าเห็นไหมครับแล้วกดค้างไว้ เลือกวาง มาที่คีย์บอร์ดครับกดไป ก็จะเปิดให้เราเห็นแบบนี้แค่นี้เองครับไม่ว่าเราอยู่แพลตฟอร์มไหนก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok Twitter ทำแบบนี้กันได้เลยหลังจากนี้แล้วเราจะออกจากโหมดไร้ตัวตนแบบนี้ทำยังไงให้เรามาตรงนี้ครับ เราจะเห็นมุมขวาบนสุดเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับแล้วมีตัวเลขอยู่ให้แตะไปที่ตัวนี้ แล้วกดกากบาทตัวนี้ออกไปครับ เราก็จะกลับมาสู่สภาวะปกติก็คือเข้าหน้า เว็บที่มีตัวตนปกติของเราที่มันมีข้อมูลส่วนตัวเมลอะไรของเราแบบนี้ครับเราก็กดเข้าไปดูตามปกติของเราได้เลยเพียงแค่นี้เองครับในฝั่งของ Android นะครับเอาไปใช้กันตัวต่อมาเราไปดูในฝั่งของ iOS กันบ้างครับ iPhone iPad ไปดูกันต่อเลยครับในฝั่งของ iPhone iPad ทำตามนี้กันได้เลยสำหรับใครที่เข้า Facebook แล้วไปเจอลิงก์แปลกๆเขาห้ามกดให้เราไปที่ปุ่มแชร์ตัวนี้ครับของโพสต์ที่เราสงสัยกดไปที่ปุ่มแชร์ แล้วกดไปที่ตัวเลือกเพิ่มเติม เลือกคัดลอก เราคัดลอกไว้ก่อนแล้วปัดออกไปครับทีนี้ให้เราไปที่ Google Chrome แล้วไปที่จุด3จุดมุมขวาล่างครับ กดไปที่จุด3จุด มันจะมีคำสั่งเด้งขึ้นมาว่าแท็บไม่ระบุตัวตนใหม่ตัวนี้ครับให้เรากดเลือกตัวนี้เลยครับสัญลักษณ์จะเป็นรูปหมวกแล้วก็แว่นตาตัวนี้นะครับกดเลือกเข้าไป จะเป็นสีดำๆแบบนี้ ให้เราไปแตะที่ช่องค้นหาตรงนี้ครับ1ที มันจะกระพริบกระพริบแบบนี้แล้วกดค้างไว้เนื่องจากเราไปคัดลอกมาแล้วแล้วเลือกวาง ลิงก์จะมาอยู่ตรงนี้ แล้วให้เรามากดที่คีย์บอร์ดครับ go จะเข้ามาในหน้าแบบนี้ แล้วกดเปิดลิงก์ตัวนี้ได้เลยครับ กดเข้าไปเลย เราก็จะสามารถเข้าเว็บที่เขาว่ามันแปลกปลอมเข้ามาได้แล้วครับ นี่เองครับ เห็นไหมครับ สังเกตตรงนี้ก่อนนะครับว่าเรายังอยู่ในหน้าเว็บที่ไม่ระบุตัวตนอยู่ สัญลักษณ์จะเป็นหมวกกับแว่นตา อย่างนี้ถือว่าเราปลอดภัย เพราะเขาจะไม่สามารถที่จะมาเก็บข้อมูลอะไรของเราไปได้ ในหน้านี้เราก็ดูกัน ทีนี้ในฝั่งของ Messenger เดี๋ยวไปดู Messenger ด้วยดีกว่านะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะดูแล้วมันไม่เหมือนกับ Android Messenger ให้เราไปที่ Messenger สมมุติว่ามีคนส่งเข้ามาให้เรา เราก็มากดค้างไว้เลยครับ กดค้างไว้นะครับ อย่ากดทีเดียว ถ้ากดทีเดียวมันจะถูกไปที่เว็บตัวนั้น แล้วเลือกคัดลอก แบบนี้ แล้วก็ออกไปครับ แล้วก็กลับไปที่ Google Chrome ที่เราเปิด แล้วเปิดไม่ระบุตัวตนแบบนี้อยู่ แตะไปหนึ่งที แล้วกดค้างไว้ กดวาง แล้วมาที่คีย์บอร์ดครับ กด Go ก็เปิดเว็บไซต์แปลกๆ ที่เขาส่งมาทาง Inbox ของเราแล้ว แค่นี้เอง ทีนี้ยังไม่หมดครับ ถ้าเราเปิดไม่ระบุตัวตนไว้แล้วเนี่ย ทีนี้ต่อไปเราอยากจะเปิดดูแบบมีตัวตน ก็คือมีเมลมีอะไรเรา เพราะว่าเวลาเราไปสมัครข้อมูลอะไรต่างๆ ผ่าน Google Chrome ในมือถือเราเนี่ย มันต้องมีตัวตนครับ ถ้าไม่มีตัวตนมันจะสมัครไม่ได้ ดังนั้นให้เราไปที่แถบด้านล่างของเรา มันจะมีสี่เหลี่ยมและมีตัวเลขอยู่นะครับ ให้กดแตะเข้าไป แล้วให้เราไปที่แถบด้านบนครับ ในฝั่งของ iPhone iPad จะต่างกันกับฝั่งของ Android ตรงนี้ครับ ก็คือเราจะต้องมาเลือกตัวนี้ครับ เลือกตำแหน่งที่มันมีตัวเลขเยอะๆเนี่ยครับ อันนี้คือเว็บไซต์ต่างๆ ที่เราเปิดแล้วมีชื่อของเราอยู่นะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้ เพื่อให้ตัว cursor ครับ มันเลื่อนมาในตำแหน่งที่ระบุตัวตนตามนี้เนี่ยครับ หรือถ้าเกิดว่าไอ้ไม่ระบุตัวตนเนี่ย ตัวเนี้ยเราอยากจะลบพวกนี้มันออกก็ได้ครับ เราก็กดลบตรงนี้เลยครับ กากบาทตัวนี้ครับ กดลบออกไป ลบออกไป เนี่ยครับ กดลบออกไป มันก็จะเป็นแบบนี้ พอเวลาเราจะกลับไปมีตัวตน เราก็มากดแถบตัวนี้ครับ มาตรงนี้ แค่นี้เอง เราก็กลับมาสู่สภาวะปกติของเราแล้ว กดเสร็จสิ้น แค่นี้เองครับสำหรับในฝั่งของ iPhone iPad นะครับทำตามนี้กันได้เลยอ่ะยังไม่หมดครับสำหรับใครที่ใช้บนคอมพิวเตอร์นะครับ ไปดูกันต่อเลยครับมาถึงบนคอมพิวเตอร์กันบ้าง ครูหนึ่งจะยกตัวอย่างเหมือนเดิมเลย ก็คือบน Facebook กับ Messenger วิธีให้ทำแบบนี้ครับ เราเข้าไปที่โพสต์ ให้เราเอาเมาส์ไปชี้ที่ลิงก์แปลกปลอม แล้วคลิกข้างขวาของเมาส์ แล้วเลือก Copy Link Address ตัวนี้ครับ Copy Link Address กดเลือกเลยครับ หลังจากนี้แล้วให้เราไปแถบด้านบนครับ กดไปที่บวกตรงแถบด้านบนตัวนี้ครับ กดบวก ให้เราไปที่โลโก้โปรไฟล์ ที่มันเป็นเมลของเราเนี่ยครับ อยู่มุมขวานะครับ ที่เป็นกลมๆเนี่ย กดเข้าไป พอกดไปเสร็จ เลื่อนลงไปล่างสุดเลยครับ เราจะเห็นคำว่าการ์ด ตัวนี้ครับการ์ดตัวนี้ครับ กดเลือกการ์ดเลยครับ เขาจะมีข้อความขึ้นมาแบบนี้ หมายถึงว่า เป็นการเปิดลักษณะเดียวกับบนมือถือที่ครูหนึ่งบอกไว้ ก็คือมันจะไม่เก็บข้อมูลอะไรต่างๆของเราได้ ให้เราเปิดแบบนี้ พอเปิดแบบนี้ได้แล้วให้เราเมาส์ไปชี้ในตำแหน่งแถบด้านบน แล้วคลิกข้างขวาของเมาส์ แล้วเลือกเพจหรือถ้าเป็นภาษาไทยก็คือวางกดเพจเลยครับ มันจะโชว์ขึ้นมาแบบนี้ ให้เรากด Enter ที่คีย์บอร์ดคอมเราได้เลยครับ เขาจะพาไปที่หน้าเว็บไซต์นั้นๆเลยแบบนี้ แต่ให้เรามาดูตรงนี้ มันจะไม่มีโลโก้โปรไฟล์ของเรา มันจะมีคำว่าการ์ดอยู่ แค่นี้เราก็ปลอดภัยแล้วครับ อันนี้วิธีการเปิดจาก Facebook เอามาดู อันนี้ตัวต่อมา เดี๋ยวเรากลับไปในแถบของเมื่อสักครู่นี้ครูหนึ่งพักตัวนี้ไปก่อน พักตัวนี้ไปก่อน ซึ่งมันยังอยู่ใน New Tab ตัวนี้ แล้วเรากลับไปที่ Facebook ตัวนี้ของเรา เราจะไปดูข้อความที่เพื่อนเราส่งมาทาง Inbox ก็คือทาง Messenger กดเข้าไป ไปดูกันครับ นี่เพื่อนเราส่งมาให้เป็นลิงก์แบบนี้เหมือนกัน วิธีที่เราจะดูใน Inbox ของเราบนคอมเนี่ย เราก็เอาเมาส์ไปชี้แล้วคลิกข้างขวาของเมาส์ แล้วไปเลือก Copy Link Address คล้ายๆกันเลย กด Copy Link Address ปุ๊บ แล้วเราก็ไปเปิด New Tab ที่เราพักไว้เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ มันจะต้องอยู่ในการ์ดแบบนี้ครับ คลิกข้างขวาของเมาส์แล้วก็วางลงไป แล้วก็กด Enter ที่คีย์บอร์ดของเราครับ มันก็จะเปิดให้เห็นเหมือนกัน แต่หัวใจของมันก็คือจะต้องมีคำว่าการ์ดตัวนี้ก็คือไร้ตัวตนตัวนี้ ทีนี้เราจะออกจากการ์ดตัวนี้บนคอมออกยังไง ก็กดกากบาทตรงนี้เลยครับ ง่ายๆเนี่ยครับ กดกากบาทก็ออกไปแล้วครับ เวลาเรามีตัวตนเหมือนเดิมก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้หน้าโปรไฟล์เมลของเราแบบนี้ ก็เอาวิธีต่างๆเหล่านี้ไปเลือกใช้ตามอุปกรณ์ของท่านผู้ชมที่ใช้งานอยู่ได้เลยนะครับ เราจะได้ปลอดภัยจากการถูกโจมตี ถูกแฮ็กถูกดูข้อมูล ถูกดึงข้อมูลอะไรต่างๆ บน อุปกรณ์ต่างๆของเราได้เป็นอย่างดีเลยครับนำไปใช้กันได้เลยนะครับ
เพียงแค่นี้เราก็สามารถกดดูลิงก์ต่างๆ เหล่านั้นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวที่สำคัญเราต้องคัดลอกลิงก์แล้วเอาไปเปิดในโหมดไร้ตัวตนอย่างที่ครูหนึ่งแนะนำนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ